สูดอากาศได้เต็มปอดครับสำหรับใครที่จะหลีกหนีจาก PM 2.5 ในเมืองกรุงนะครับ นำเสนอที่แปลงนี้ครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ใกล้กรุงเทพแค่1 ชั่วโมงนะครับ อยู่อำเภอ บางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา พื้นที่สวยๆมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้าน นี่เลย เห็นเพื่อนบ้านไหม นี่เพื่อนบ้านอยู่ติดถนนเส้นนี้เลยครับ น้ำไฟพร้อมนะครับ สวยๆกันอย่างนี้เลย นะครับ มาที่แปลงนี้ อยู่ที่นี่ สวยๆแบบนี้มาชมกันเลย นะครับ อยู่ที่เสม็ดใต้ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ฝั่งทางนี้ถนนเส้นนี้ ถนนฝั่งทางนี้นะ มุ่งหน้าไปทางนี้ 10 กิโลเมตรถึงวัดเสม็ดใต้ วัดที่คนนิยมมาเที่ยวกันมากเลยนะครับ วัดที่สวยมาก แนะนำเลยครับสวยๆอย่างนี้ ห่างจาก ถนน 304 ที่จะมุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพได้นะครับผ่านฉะเชิงเทราไปทางมีนบุรีนะครับ ซื้อซ้ำโคกหนองนาขุดร่องน้ำคลองไส้ไก่ ไว้ให้แล้ว มีพื้นที่ปลูกบ้านอีกประมาณ2 ไร่ สำหรับใครต้องการทำโคกหนองนามาดูกัน ไปเข้าไปดูกัน ด้านหน้ามีเสาไฟนะ หน้ากว้างประมาณ 40 เมตรนะครับ หน้ากว้างประมาณ 40 เมตร มีเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักนะครับ ร่มรื่นมากท่ามกลางธรรมชาติ มาเข้าไปดูพื้นที่จริงกัน พื้นที่ข้างหน้าเนี่ยเราถมเท่ากับถนนนะครับ ไม่ต้องถมเพิ่มละ เข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ที่เราทำ ปรับพื้นที่ให้เป็น ที่เราปรับพื้นที่ให้เป็นจะทำบ้านสวนนะครับ ก็จะมีคลองไส้ไก่ทั้งสองแนว เห็นไหมครับ ตามแนวยาว นะครับ ก็จะมี ด้านหลังก็จะเชื่อมหากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ดูภาพมุมสูงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะแทรกไว้ในวิดีโอนี้เนาะ เดชาพาดูที่ดินแปลงที่สวยไม่พลาดแน่นอน นะครับ เห็นไหมสวยๆกันอย่างนี้เลย นี่เลย พื้นที่ระดับถนนเลยนะครับ เราขายกันเพียงแค่ไร่ละ 750,000 บาทพร้อมโอนครับผม สำหรับคนที่อยากจะหนีหายจาก PM 2.5 ในเมืองกรุง แวะมาทำบ้านพักตากอากาศทำโคกหนองนาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ สวยๆทำเป็น หรือจะทำเป็นบ้านสวน พักผ่อนยามเกษียณก็ได้นะครับ บรรยากาศดีมาก ขอเชิญเลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาที่เดชา 0949629282 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ